ไปก็มีโอกาสได้เห็นครับมาครับหมัดมาแข้งมาจับได้แข้งคืน
โอ้
โอ้เล่นของหนักเลยครับยกแรก
โอ้ นี่
โอ
หล่น้เลยครับ โดนฮุกซ้ายลุกเร็วนะครับโบวี่โอ้โห ระฆังดังพอดีครับ ระฆังดังพอดีครับ
ถือว่าระฆังช่วยนะครับ
โอ้
เอาแล้วครับ
ดวงดีตลอดหรือจะพลาดยกนี้มาติดตามครับ
มาแล้วครับ หมองูจะตายเพราะงูหรือเปล่าโบวี่ตัวเองนี่หมัดหนักอยู่แล้วครับ แต่มาเจอมวยรุ่นหลานเนี่ยหมัดหนักเหมือนกันเอาแล้วครับซ้ายขวาของชายน้อย
จะจบยังไงครับ
โบวี่บวกเลย
เอาแล้วครับกระจับยานะครับอย่ายุ่ง อย่ายุ่งกับกระจับครับ
กระจับนี่เป็นพื้นที่สีแดงครับกล่อง
โอกาส
แม่รุ่นน้องครับขวาก็หนักซ้ายก็หนักหนักสองหมัดเลยครับทั้งทั้งซ้ายและขวา
โอ้ โบ
โอ้แล้วโชคดีของโบวี่ครับลงทั้งสองหมัดนะครับแต่ว่าไม่ได้โดนนับ
โบวี่กล้าเหลือเกินครับไม่ไม่กาดสูงเลยฮะ จะเปิดหน้าลอยเลยดูครับ
โอ้โหชายน้อย เมาเลยครับโบวี่ โบวี่ จบไม่จบครับ บวกแล้วครับ สากลแล้วครับ
โอ้
โอ้ยโดนครับโดนเหมือนกันครับเอาครับตอนนี้โดน
สากลแล้ว
อ้าว
โดนหมัดหมัดมาหมัดมาครับโยนเข่า
เอาครับ
หมัดไปแลกกันโอ้โห
โอ้
อ๋อ
คู่นี้ ใครดีใครอยู่ครับ
ใครไม่ได้ดู ใครไม่ได้ชมเสียดายแย่
ท่านที่เป็นโรคหัวใจก็ต้องระวังด้วยนะครับลุ้นมวยคู่นี้ชมมวยคู่นี้
เอาครับตอนนี้เริ่มจะตั้งหลักได้แล้วครับ ชายน้อย โบวี่ หมัดมาแลกกันคนละหมัด้
โอ
ต่างคนต่างโดนครับหมัดเอาครับหมัดมาอีกที
ใครน้ำบาน
โอ้ โอ้อะไรก็เป็นไปได้ครับนี่คือมนต์เสน่ห์มวยไทยเจ็ดสี
โอ้ย
เอาครับมาแล้วครับมาแล้วก็เจาะยังขึ้นบน
โดนไม่โดนครับ ใครโดน ใครจะโดนครับ
ต่างฝ่าย
โป้งปิดบัญชีโป้งปิดบัญชีใครจะโดน โอ้พับนอกไม่ถึง ลูกนี้เข้าครับ
โอ้ย
บวกด้วยหมัด
เรียกว่าทิ้งสุดสุดสุดหัวไหล่เลย
ยังครับ
กะต่อยเข้ากระโดงคางเต็มเหนียวแล้วครับโบวี่
เอาอีกแล้วครับ
โอ้โหชายน้อยไม่กลัวจริงๆครับ
โอ้เอาครับยังครับ <laughs> ต้องหยุดหายใจหน่อยครับมาครับเจอคืน
มี มีรอยยิ้ม แลกแข้ง
อ้าวครับ
อ้าว
เอาดูครับใครจะเตะใครอ้าว แม่โยนทิ้งไปเลยครับ
โอ้โหเด็กคนนี้หัวใจ
โอ้ใจใช้ได้เลยครับแต่ว่าต้องดูความทนทานการยืนระยะครับ ดูครับ จับได้ครับหมัดมาครับ
โอ้โ
โอ้ยไม่
โอ้ย
ห
โดน
หมัดอีกครับตัว
โดนไม่โดน
ขวาขึ้นบน
แลกกันเลยครับ
เอาครับดูครับไอ้ดีใครอยู่
โอ้โห ชายน้อยก็กล้าเหมือนกันครับหน้าลอยบ่อยเหมือน
โอ้โห
เอาครับ
กันครับ
เวลาโอ้โห
สองยกนั้นตื่นเต้นเร้าใจทุกนาทีเลยครับเอาครับเตะไปสองครั้งไม่โดนครับเจอเข้าไปอีกดอก
แล้วฟื้น
โอ้เล่นโต้หนักแล้วครับโบวี่
ซ้อมมาเยี่ยมทั้งคู่ครับฟื้นเร็วมากครับ ไม่มี ไม่คาดคิดว่าโบวี่จะขึ้นมายืนซดหมัดได้ในยกที่สองที่ผ่านมา
อายุยี่สิบหกกับสิบหกนะครับต่างกันสิบปี
เอาครับ ซ้ายขึ้นบนก่อนเตะมาไม่โดนครับ โบวี่ก็ความเก๋าเกมประสบการณ์ครับตอนนี้มาเสริม ไม่บุกอย่างเดียว
มีคำถามเกิดขึ้นมานะครับว่ามวยคู่นี้
เจาะล่างก่อน
ใครน็อกใคร
ชายน้อย
ใครน็อกใครครับ
ชายน้อยกาดตกตกไม่ได้ครับมือหล่นก็ไม่ได้ฮะ โบวี่นี้แกเข้ามาคอมเมนต์เอาจริงเอาจังเหลือเกิน แล้วตาสายตาแกไม่เป็นมิตรเลยนะคุณชัยทัศน์สายตาของโบวี่
เอาครับดูครับ จังหวะนี้ยังครับยังไม่ได้
ผมไปชำเลืองมองพี่เลี้ยงครับ
ตัดลำตัวอีกแล้วครับ อ้าวดูครับใครจะ ตีใคร อาวุธอย่างอื่นนั้นไม่เท่าไรครับมีหมัดกับลูกเตะแล้วครับโบวี่
หมัดหมัดทะลวงไส้ครับซ้ายครับ
โอ้ยเอาครับหมัดตัดลำตัวอีกแล้วครับ
โอ้โหชายน้อย้
โอ
ไม่กลัวจริงๆครับ บวกทุกเม็ด ฮุกซ้ายก็ฮุกซ้ายครับซ้ายต่อซ้ายแลกกัน
โอ้ เอาครับมาดูครับมุมนี้ อ้าวครับมีลูกเข่ามาเติม
อ่า อ่าเสริมแล้วเสริมเข่าแล้วโบวี่ ซ้ายทะลวงไส้ครับยังทำไม่สำเร็จโบวี่
เอาครับเริ่มแล้วครับ
วันนี้มีเข่ามาด้วยนะครับ
โอ้ เอาครับรวบ
โอ้โห
โอ้
เม็ด
เติม
โดนครับ
นี้ เม็ดนี้แรงเลยครับ
พลิกจังหวะสองเสียบเข่าสวยครับชายน้อย
ตั้งใจแทงเลยครับตั้งใจแทง
เอาครับ
ไม่มีจังหวะเอาคืนครับชายน้อย
ชายน้อยก็มีลูกคอยกันครับอ้าวครับไล่แขนอีกแล้วครับจะเล่นจังหวะเหลี่ยม อ้าว โอ้ได้ครับหนึ่งจิ้มเข้าไปตรงๆ
แต่ว่าโบวี่สักอย่างครับ นักมวยยี่ห้อเกลอไขว้
บวกหมัด
โดนหมัดแล้วครับ หมัดซ้าย โอ้โห
นับแล้วครับโดนแล้วครับโบวี่สามสี่ห้า หก เจ็ดแปด มวยหมัดโดนหมัดดุกนับแล้วนะครับกลางยกสาม
เอาแล้วครับ จบยังไงครับจบยังไงซ้ายเหมือนเดิม ซ้าย
สุดท้ายสุดท้าย
อ้าวครับ
โอ้โห
จบไม่ลงครับสุดท้ายระฆังมาช่วยไว้ก่อน
โอ
เดี๋ยว้ตามต่อครับเดี๋ยวชีกับน้ำบาน
ยกที่สี่ครับโบวี่จากนครปฐม
มาเมื่อไหร่
น้ำเงินกรุงเทพครับบางเขน
ครับโดนนับมาแล้วครับยกที่ผ่านมา
ยิ่งถอยไม่ได้เลยครับ
หมัดมาแล้วครับตอนนี้ไม่รู้นะครับไม่มีอะไรจะเสียครับโบวี่
อ้าว
โอ้ชายน้อยนี่หมัดซ้ายน่ากลัวนะครับ
เอาครับดูครับ
ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วครับเอาแล้วครับ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับโดนนับ
ก็
ตอนนี้ต้องลุยแล้วครับต้องต่อยให้นับให้น็อกให้ได้ครับหมัดมา
เสียง เสียงตายแล้วครับโบวี่
ดูตัดซ้ายลำตัวขึ้นบนตัดบนมาขึ้นบนมาครับโดนแล้วครับตอนนี้โดนกันกันโดนโดน
ดูว่า
เอ้า
ได้นับแล้ว
โดน จะไปไม่ไปมาอีกแล้วครับ
อย่างอื่นไม่เอาแล้วครับ
โอ้โห
ไม่โดนครับยังไม่โดนครับชายน้อย
นี่โอ้
เอาครับโดนแต่ว่ายังทนได้ครับดูครับต้องรวบต้องจับครับ ตอนนี้โบวี่พยายามจะผลักมาหมัดไม่โดน
แต่ละดอกแต่ละหมัดของโบวี่นี่น่ากลัวจริงๆ โอ้โหดูแกต่อยเชือก
โอ้โห
เชือกสั่นเลยครับ
แม่มีแต่แค่เฉียดนะครับ ถือว่าสายตาดีมากแล้วไม่ตกใจด้วยครับชายน้อย
เอาครับดูครับแม่แต่ว่าลูกถีบ
ชายน้อย
ดูครับมีลูกถีบครับหมัดมา อย่างอื่นไม่มาเลยครับโบวี่ไม่สนใจครับหมัดอีกแล้วครับโดนครับ
อย่าลองของเป็นอันขาดครับชายน้อยอย่าลองของ
โอ้โดนสองหมัด หมัดอีกแล้วครับหมัดหนึ่งสองโอ้ไม่โดนครับสามหมัด
โอ้โห
เฉียวไปเฉียวมาครับชาติชายน้อยคุณพ่อกับใจหายใจคว่ำ
หลบหมัดหลบแบบ
เอาครับดูต่อครับจะโดนไม่โดนครับ
เข้าสามเหลี่ยมอีกแล้วครับชายน้อยเข้าสามเหลี่ยมอีกแล้ว เข้าสามเหลี่ยมแล้วหนีไม่ทันนะครับหนีไม่ออก
ต้องออกจากมุมอับให้ได้ครับ
กดคอแล้วเสียบครับกดแล้วเสียบ
ถ่วงเวลาไว้หน่อยตอนนี้ก็มาเสียวกับหมัดต่อโบวี่
อุ้ยไม่โดนครับแม่ลูกนี้
ต่อยไม่โดน
โอ้เชื่อตา
หมัดมาไม่โดนครับโดนโดนโดนหมัดโดนโดนครับตอนนี้มาเป็นชุด
โดนแล้ว
โอ้
เอา
โดน
โหโดน
ครับ
แล้ว
ฮะ
โบวี่ไม่ครับหนึ่งสองสามโอ้ไม่โดนครับหมัดนี้ โอ้จะลงไม่ลงครับ แม่หวาดเสียวครับอ้าวแยกครับแยกก่อน
ข้างล่างสั่งต่อยแล้ว
โอ้ยศอก ศอกอีกแล้วครับหมัด
โอ้โห
โอ้โหเอาครับโดนครับ เอาครับทำท่าจะลุกช้าหรือเปล่าครับ
ตอนเข้ามุมต่อ
ชายน้อย โยนเข้ามาเอาครับดูครับ ดูครับ
สุดยอดครับสุดยอด
นะ ต่างคนต่างขวาง
เอาละครับตอนนี้มาครับมาโยนข่าวโยนข่าวโยนข่าวโยนเข้าไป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 โอ้มาเป็นชุดครับมา
โอ้ โอ้
มามาอีกแล้ว
เสร็จเสร็จแล้วต่อยครับ
โอ้โหดูสิครับ
เหมือนกันแล้วตอนนี้ฮะ
โอ้โดน
เอา
โอ้
คนละทีคนละที
ละ ละครั้งมาละครั้งมา ใครเป็นโรคหัวใจยกหน้าไม่ต้องดูแล้วครับ
มาแล้วครับหมอนสวิ่งมาแล้วครับ
<laughs> นี่ครับนานแล้วครับที่เราไม่ได้ยินการเรียกชื่อการเชียร์โดยเรียกชื่อนักมวย
เอาละครับเสียงปลุกเร้าใจให้โบวี่ จะเพิ่มพลังได้มากน้อยขนาดไหนสามนาทีที่เหลือแล้วครับคุณชัยทัศน์
ก็ปิดบัญชีอย่างเดียวนะครับเพราะว่าโบวี่นั้นถูกนับยกสามครับ ต้องปิดบัญชีสถานเดียวครับ ชายน้อยนั้นถือว่าเป็นนักมวยรุ่นใหม่ที่สายตีสายตาดีและครบเครื่องนะครับ
โอ้แล้วอ้าวครับตอนนี้ไปที่มุมอีกแล้วครับโอ้พี่เลี้ยงทีมงานบอกอย่าไปอยู่มุมเพราะว่าอยู่มุมแล้วมันถอยไม่ได้หลบไม่ได้อ้าวครับหมัดหมัดมาหมัดมาครับโอ้ย
โอ้ย
โอ้โหต่อยสุดหมัดทุกหมัดเลยครับโบวี่
ไม่โดนครับ
ตอนเข้ามุมต่อครับพยายามต้อนเข้ามุมอับให้ได้ครับ
โอ้โห ตาสายตาเยี่ยมมากครับโดนแล้วครับโดนก็กอดครับโดนก็กอด
มุมอับ
ตอนนี้ครับโบวี่ต้องใช้พลังหมัดให้ได้แต่ว่าชายน้อยครับก็มีตัวเสริมตัวช่วยครับ เข้าใกล้ก็กอดเอาไว้ครับอ่าครับ
ใช้สมองมวยครับใช้สมองมวยใช้ความฉลาดเอาตัวรอดโดนนะชายน้อยไม่ใช่ว่าไม่โดนนะโดนเต็มๆก็โดนมาแล้วครับแต่ว่าอยู่ได้ครับ
โอ้ย มา
โอ้เชื่อว่าสายตาดีครับหลบหลีกได้
ดูครับไล่ครับยี่สิบหกไล่สิบหกครับ โอ้ไม่มีจังหวะเอาแล้วครับเข้ามุมของตัวเองอะไรจะเกิดตรงนี้เกิดไม่เกิดอ่ะครับยางครับไม่ได้
โอ้โบวี่
โอ้
ยกนี้โอกาสต่อยหมัดน้อยลงครับ ยี่สิบหกแล้วครับ
เสียดายครับดูครับ
ชายน้อย
โอ้ไม่โดน
ไม่ไม่ปะทะไม่จำเป็นแล้วครับ save ตัวเองตลอดแล้วครับ นะฮะ การ์ดสูงไว้ครับต่อยไม่โดนแล้วครับ
โอ้ กะว่าจะโป้ปิดบัญชีครับแต่ว่า อุ้ยไม่ได้ไม่มีจังหวะครับโบวี่ แม่มันขัดขัดเกินเกินครับ
ก็ชายน้อยก็ถือว่าเป็นรุ่นน้องที่ป้องกันตัวได้ดีนะครับ
ไม่ให้โอกาสแล้วครับ นี่ครับเซฟไว้ตลอด
โอ้
เป็นการเชียร์อนาคตไกลทีเดียวครับ
เรื่องของอายุอาจจะมีส่วนสำหรับโบวี่ครับ แม่นี่ครับพอไล่มากยกเข้าครับความแม่นยำน้ำหนักของหมัดจะน้อยลง โอ้นี่ครับเจอเจอลูกถีบ <laughs> มาแล้วครับ
เป็นลูกชายของลูกชายคนสุดท้องครับของชาติชายน้อยชาวไร่อ้อย
โอ้ยกนี้ทำไม่ได้อย่างยกที่แล้วซะแล้วครับโบวี่
จบแล้วครับ จบแล้วครับการต่อสู้ที่ตื่นเต้นหวาดเสียวเร้าใจ นี่คือมวยไทยเจ็ดสีปีที่สี่สิบห้าของท่านนะครับ ส่วนจะดูเดือดประสบความสำเร็จได้รับรางวัลหนึ่งล้านสองแสนหรือไม่อยู่ที่คณะกรรมการที่จะพิจารณา